สวัสดีครับ วันนี้แอดมินสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเว็บไซต์ใหม่ของสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูสคาร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เบื้องต้นก็ขออนุญาตให้ดูหน้าบ้านของเว็บไซต์กันก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับก็จะแบ่งออกเป็นภูมิภาค แบ่งออกเป็นจังหวัดเป็นพื้นที่นะครับ โดยรายชื่อที่เห็นอยู่บนหน้าเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นรายชื่อที่อัปเดตณปัจจุบันนะครับ ที่ยังคงเป็นสมาชิกภาพกับเราอยู่ ลูกค้าทั่วไปก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับ ว่าสมาชิกของเรากิจการไหนที่ยังคงเป็นสมาชิกอยู่หรือไม่นะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็เว็บไซต์นี้ก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการทำธุรกรรมต่างๆกับสมาคมได้นะครับ เช่น ต่ออายุสมาชิกในปีถัดไป หรือว่าลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมอบรมหรือสัมมนาต่างๆนะครับ ในส่วนแรกผมขอนำเสนอหน้าบ้านของเว็บไซต์ก่อน เมนูที่หลักๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับประวัติต่างๆของสมาคมนะครับ วิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมาย แผนผังองค์กร รายชื่อ คณะทำงาน รวมถึงข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆของสมาชิกภาพนะครับ แต่ในส่วนของคลิปนี้เราจะเน้นไปที่เรื่องของรายชื่อผู้ประกอบการนะหรือว่ารายชื่อ dealer นั่นเองนะครับ โดยเว็บไซต์ใหม่นี้สามารถใส่ keyword การค้นหาได้หลากหลายเลยนะครับ เช่น พิมพ์ชื่อนามสกุลของเราก็ได้ ชื่อบริษัทก็ได้นะครับ ชื่อกิจการก็ได้ เบอร์โทรก็ได้ จังหวัดก็ได้ หรือเลขประจำตัวสมาชิกก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็จำแนกตามพื้นที่นะครับ ตามภูมิภาคต่างๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบรหัสก็สามารถค้นหาชื่อของเราชื่อกิจการของเราได้จากตรงนี้ หรือว่าจะใส่เบอร์โทรของเราก็ได้นะครับอ่านี่ใส่เบอร์โทรของเราก็ขึ้นเช่นกันนะครับ ก็ลองเข้ามาค้นหากันดูนะครับ และใครยังไม่มีรหัสก็ติดต่อแอดมินสมาคมหรือเลขาสมาคมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็อยากแนะนำระบบหลังบ้านละกันนะอันนี้เป็นระบบหน้าบ้านที่สำหรับลูกค้าและประชาชนทั่วไปเข้ามาสืบค้นได้ว่ากำลังดูรถจาก dealer ที่อยู่ในสมาคมหรือเปล่านะครับ ยังเป็นสมาชิกอยู่ไหมนะครับ ก็ผมจะยกตัวอย่างกับ dealer ของผมแล้วกันนะครับ สิบเก้า ศรีประกรณ์ก็ลูกค้าเข้าไปดูแล้วก็จะมองเห็นนะครับ ภาพ cover photo นะครับ โลโก้ร้านเลขประจำตัว dealer หรือผู้ประกอบการนะชื่อผู้ประกอบการนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นภาพถ่ายนะครับ โปรไฟล์เบื้องต้น รวมถึงช่องทางการติดต่อนะครับ เช่น ไลน์ Facebook YouTube อีเมล นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็เว็บไซต์ของผู้ประกอบการเองก็มีเช่นกันนะครับนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ โดยเบื้องต้นปัจจุบันนี้แอดมินก็ได้ทำการใส่ข้อมูลไปเบื้องต้นแล้วนะครับ แต่สำหรับในรอบนี้ก็ใครที่มีรหัสแล้วก็อยากให้เข้าไปตรวจสอบนะครับ แล้วก็ไปอัปเดตข้อมูลต่างๆให้เป็นปัจจุบันนะครับ รวมถึงเอกสารเบื้องต้นที่จำเป็นนะครับอ่าเช่น ใบจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ หรือว่าใบค้าของเก่านะครับ รวมถึงรูปภาพโปรไฟล์เบื้องต้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรูปภาพบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ที่อยากจะนำเสนอกับประชาชนทั่วไปก็จะอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ รวมถึงปัจจุบันนี้ที่ตั้งของ dealer สำนักงานใหญ่นะครับ อยู่ที่ไหน ก็จะมีการแจ้งไว้ในนี้เลยนะครับ เป็นแผนที่แบบ Google Map ก็อยากให้เพื่อนสมาชิกเข้าไปตรวจสอบกันด้วยนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ สามารถเข้าไปแก้ไขแล้วก็ยื่นเรื่องให้กับแอดมินทำการอัปเดตได้นะครับ รวมถึงในอนาคตนี่ถ้าเราผ่านการอบรมหลักสูตรต่างๆนะครับ ก็จะขึ้นโชว์เป็นเกียรติประวัติของเราเลยนะครับ เช่นเราผ่านอบรมหลักสูตร Used Car Academy นะครับ หรือว่าผ่านการอบรมจนได้รับโล่ผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วดีเด่นในแต่ละปีก็จะโชว์เป็นเกียรติประวัติอยู่ในหน้าเว็บไซต์นี้เลยนะครับ ต่อไปขออนุญาตเข้าสู่ระบบหลังบ้านนะครับ ให้ เพื่อนสมาชิกมาที่เครื่องหมายรูปคนมุมขวาด้านบนนี้นะครับโดยปกติแล้ว username ของเราก็จะตั้งตามรหัสของประจำตัวนะครับ เช่น ยู เอ อะไรก็ว่าไป ยู เอ ขีดนะครับ แล้วก็เลขสามหลักที่ทางสมาคมได้กำหนดไว้ให้นะครับ รวมถึงรหัสผ่านที่ทางแอดมินได้แจกให้นะครับ ก็จะใส่ในหน้านี้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ส่วนแรกที่เราอยากให้เพื่อนสมาชิกเข้าไปดูก็คือ บริเวณนี้ครับ มุมขวาบนที่เป็นรูปคน แล้วก็กดเข้ามาที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ นะครับ แล้วก็ทวนข้อมูลต่างๆ ที่ทางแอดมินได้ใส่ไว้เบื้องต้นนะครับ ข้อมูลช่องไหนที่ไม่ครบนะครับ ก็ขอความร่วมมือเพื่อนสมาชิกใส่กันให้ครบ เช่น ใบจดทะเบียนการค้า ใบค้าของเก่า รูปภาพบรรยากาศร้านนะครับ แผนที่ Google Map นะครับ ส่วนข้อมูลเกียรติประวัติอะไรพวกนี้จะเป็นส่วนของแอดมินจัดการนะครับ ทางเราไม่สามารถที่จะเข้าไปปรับเปลี่ยนอะไรได้ หากมีส่วนไหนที่เราต้องการอัปเดตหรือแจ้งให้ทางแอดมินทราบให้เลือกที่มุมขวาด้านล่างนี้นะครับ กล่องสี่เหลี่ยมนี้นะฮะที่เขียนว่าแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเข้ามาปรับเปลี่ยนข้อมูลพื้นฐานได้หมดเลย เช่น ชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อบริษัท เลขประจำตัวผู้เสียภาษีวันก่อตั้งนะครับ รวมถึงชื่อเจ้าของกิจการนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มลดได้ด้วยนะครับ สังกัดชมรมอะไรก็สามารถเลือกได้นะครับ นี่ปัจจุบันเรามีรายชื่อชมรมให้ท่านเลือกแล้วเกือบครบทั่วทั้งประเทศแล้วนะครับ มีกี่สาขาจำนวนรถยนต์โดยประมาณจังหวัด ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่อยู่ตามไปรษณีย์ของสำนักงานใหญ่นะฮะ ส่วน Google Map นี่เบื้องต้นแอดมินได้จัดการลงไว้ให้หมดแล้วนะฮะ เราก็แค่เข้าไปตรวจสอบว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ รวมถึงมีธุรกิจส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับ ก็สามารถแจ้งได้นะครับ รวมถึงข้อมูลการติดต่อนี่ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าหรือประชาชนทั่วไปจะเข้ามาสามารถสืบค้นได้ เช่น หมายเลขโทรศัพท์ก็ดีนะครับ สามารถเพิ่มได้หลายเบอร์เลยนะครับ รวมถึงอีเมลหลักที่ใช้ในสำนักงานนะครับ ไลน์ ตรงนี้ขอให้เป็น ไลน์ Official นะครับ ก็จะต้องมีเครื่องหมายแอดนำหน้าเท่านั้น เป็น ไอ ดี ไลน์ เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเป็นลิงก์นะครับ ต้องเป็น ไอ ดี ไลน์ เท่านั้นนะครับ รวมถึงเว็บไซต์ของ ผู้ประกอบการนะครับ Facebook YouTube Channel นะครับแปะลิงก์ให้หมดเลยนะครับ ภาพเจ้าของกิจการนะครับ ขอภาพเป็นภาพสุภาพใส่ชุดหล่อๆนะครับ รวมถึงโลโก้อ่าอันนี้ก็แอดมินใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นภาพปกเลยนะครับอ่านี่เราจะจำลองรูปแบบคล้ายๆกับ Facebook Fanpage เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพหลัก ที่อยู่ในหน้า dealer นี้เลยนี่นะครับนะก็สามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ รวมถึงการอัปเดตใบจดทะเบียนการค้านะครับ สามารถอัปโหลดไฟล์ได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ ใบค้าของเก่านะครับ ถ้าใครทำใบค้าของเก่าใบใหม่แล้ว หรือใบปีถัดไปแล้ว มาใส่ตรงนี้มาอัปเดตช่องนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงภาพที่อยู่ด้านล่างนี้ อันนี้ขออนุญาตกำหนดให้เป็นภาพเฉพาะ ภาพกิจการเท่านั้นนะครับ เป็นภาพหน้าร้านหรือภาพบรรยากาศเท่านั้นนะครับ ไม่อนุญาตให้เป็นภาพสินค้านะฮะ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศภาพสถานที่เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็กดยืนยันนะครับ เพื่อส่งข้อมูลเข้าไปเลยนะครับ และหลังจากนั้นเราก็รอการอนุมัติจากแอดมินนะครับ แล้วก็จะขึ้นโชว์บนหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแบบนี้นะครับอ่ะต่อมาครับฟีเจอร์ต่อมานอกจากข้อมูลพื้นฐานทั่วไปแล้วนะครับ ต่อไปในปีถัดๆไปเราจะเริ่มใช้การต่ออายุสมาชิกผ่านระบบเว็บไซต์ แทนการส่งทางไลน์นะครับ การต่ออายุสมาชิกนะครับ เมื่อใกล้ครบกำหนดแล้วก็จะมีอีเมลส่งไปที่ผู้ประกอบการทุกท่านเลยนะ เพื่อแจ้งเตือนให้ต่ออายุนะครับ โดยก็จะมีลิงก์ในอีเมล แล้วก็จะ ลิงก์ก็จะเชื่อมโยงมาหน้าต่ออายุสมาชิกบรรทัดนี้เลยนะครับ ท่านก็จะต้องเข้าไปทำการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าโอนเงินตามที่แอดมินสมาคมได้แจ้งหมายเลขบัญชีไว้นะครับ แล้วก็ อัปโหลดสลิปการโอนเงิน รวมถึงต้องอัปโหลดหลักฐานใบค้าของเก่าณปีถัดไปด้วยนะครับ แล้วก็กดส่งข้อมูลเข้ามานะครับหลังจากได้รับการอนุมัติแล้วรายชื่อของท่านก็จะอยู่ใน รายชื่อ dealer นะครับ นี่ลูกค้าก็จะหรือประชาชนทั่วไปก็จะเห็นรายชื่อของท่านนะครับ ใครที่ไม่ได้ต่ออายุนะครับ ก็จะไม่แสดงในหน้ารายชื่อ dealer นะครับ ต่อมาครับฟีเจอร์ต่อมาเป็นเรื่องของการลงทะเบียนอบรมหรือสัมมนาต่างๆนะครับ ปัจจุบันเราลงทะเบียนผ่านทางไลน์นะครับ แต่ในอนาคตนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มปรับเปลี่ยนให้มีการลงทะเบียน รวมถึงแจ้งชำระเงิน แล้วก็อัปโหลดสลิปการโอนเงินผ่านระบบเว็บไซต์นี้นะครับ โดยท่านจะต้องเข้ามาที่รูปคนนี่นะฮะแล้วก็เลือกบรรทัดที่สี่นะครับสัมมนาและอบรมนะครับ ก็จะมีสัมมนาต่างๆที่จะแจ้งให้ทราบนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับอ่าอันนี้ถ้าลงทะเบียนเข้าร่วมแล้วก็จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับ ส่วนถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนตรงนี้ก็จะมีปุ่มให้ท่านกดนะฮะรวมถึงสัมมนากิจกรรมต่างๆที่เราลงทะเบียนไว้แล้วในอดีตก็สามารถกดดูได้ที่ปุ่ม ขวาล่างนี่นะฮะนี่ก็จะเป็นกิจกรรมในอดีตนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนเข้าไปแล้วก็จะเข้าไปแจ้งได้นะฮะว่าเข้าร่วมกี่ท่านเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็อัปโหลดสลิปการโอนเงินให้แอดมินได้เลยนะครับหากท่านต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์โปรดติดต่อแอดมินสมาคมได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาตรวจสอบแล้วก็อัปเดตข้อมูลต่างๆกันให้เป็นปัจจุบันด้วยนะครับ รวมถึงในปีถัดๆไปก็จะเริ่มใช้งานผ่านระบบเว็บไซต์กันมากขึ้นนะครับ วันนี้แอดมินสมาคมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ